สาวน้อยนำทางเลยพี่น้องเอ้ยมาตอนเบิ่งพ่อก่อนตื่นเช้าๆมานี่มีหยังให้ตาดำมาฝากตาดำบ่เนาะ โดยกราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะมาทางนี้เด้อลูกเด้อเอานมจีนี่เอา ว่ามาตอนนี้พ่อเอ้ยทุจ้ากันทุจ้ากันทุจ้ากัน โอ้ยโอ้ยช่างดี สบายดีตอนเช้าๆพี่น้องเนาะหลังจากพ่อน้องเชอมาฮอดเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ยมาฮอดจอดถึงเมื่อคืนนี่ก็จนดึกดื่นเนาะ ตีหนึ่งเพิ่นมาพี่น้องเอ้ย โดยสิขึ้นเบิ่งว่ามีหยังมาของพ่อนี่ พอตื่นมาพี่น้องเอ้ยเนาะก็มาจอบเบิ่งว่าได้หยังเด้มื้อนี้ ได้หยังมาฝากตาดำรอบนี่เนาะยังบ่ได้กวดบ่ได้ค้นเบิ่งเลยได้พี่น้องเอ้ยไปขึ้นเบิ่งเลยตาดำป๊อแต่ที่เห็นนี่ก็หัวสีไข่พี่น้องเอ้ยเนาะ เอื้อ บอกปะดุงเนี่ยได้หยังอะนะ ได้หยังอะนะได้หยังอันนี่นะ สาวตาดำก็หาสิตื่นพี่น้องเอ้ยเอ้ยนี่อาบน้ำหัวเปียกอยู่อ้ำ ตื่นมากับกำจุแล้วบ่ไปย่างค่อยย่างไปเบิ่งอยู่หายำลังอีพอได้ยัง ได้หยังมาฝากมาต้อนตาดำคือเก่าบ่มื้อนี้เนาะ เด้อแม่สิมาเบิ่งทางนี้เด้อ ใช่ ดึงลงมาดูหั่นเห็นแต่แมงวันตอมโพๆอยู่สิแม่นได้พี่ช่างมาพี่ดู
เอ้
เอ้
ย
ย
ต้อนใช้นี่
เมื่อคืนนี้บ่ได้ต้อนได้เมื่อคืนนี้มาเด้อก่อนเนาะ
เออ ไปดีมีแต่
เลย
อันนี้แหละมาต้อน
อ๋อพี่น้องเอ้ยมาให้แมงเชื่อปลูกบ่นี่เนาะ
อืม <laughs> อาโกยอาโกยเอาให้
โอ้ไปปลูกอยู่ขั้นของซ่าไม่ตุ้ย
เลยนะมาพี่น้องไงมาเมื่อคืนนี่ก็จนดึกจนดื่นเนาะ
แม่น โดย
กลัวสิมาฮอดเทือนฮอดซานได้
แมงเชื่อ
อ่ามาแล้วก็รอเข่าเลือดเข่ายางให้เราอีกเนาะ
อืมมาฮอดพี่เดี๋ยวเจ้าแวะไปพุ่นอีกบ่โอ้พอจังว่ามาฮอดเฮือนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่าเพิ่นว่า เดะไปอีกพี่น้อง เลย
เที่ยงคืนตีหนึ่งเนี่ยเพิ่นมา
ไปแล้วเนาะไปซื้อกับข้าวกับน้ำส่งให้น้อง
อืม
ผู้เป็นผัวเราแล้ว
โดยมาพี่เด้อ
ใช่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 บังดู
มาพี่มาเบิ่งให้พอได้ยังมานะ
อ๊บ
ได้ยังเบิ่งอยู่มีทางช่องทาง
อันนี้ แม่นอันนี้ของลุง
เออนี่ของแมงเชื่อเอาไว้มื้อนั้นน่ะนี่เนาะลืม เอาไว้ฝากไว้นี่ก่อนเด้ออ้าว
เลย ก็ เอาเลือดเอายางใส่ให้เราก็หากใส่ถุงนึงเพื่อเมื่อคืนนี้เนาะ
โอ้โดย
อ่าเดี๋ยวต้อง
มีติอยู่พี่บ่ได้บ่ได้ขาดนมหวานบ่เลือด
มีอยู่พี่น้อง แต่ว่าถ้าสิใส่ถุงที่สองนั่นต้องได้ มีเลือดไปทดแทนให้เพิ่นเนาะในครั้ง เวลาเขาออกมา
อืมแม่นแม่นแม่น
แบบญาติเพิ่นขาดนะ
ขาดติ
ต้องเอาเลือดทดแทนเพิ่นว่าเนาะ
โอ้ถอดเกิบบ่
ต้องได้เจาะต้องเฮิมมาจักแล้วทดแทนให้
ถอดเกิบ นุ่งเฮิมได้บ่
<laughs> เอาไปไผก็ได้ เลือดกรุ๊ปใดก็ได้
อ๋อเออเออเออกรุ๊ปอ๋อโดยโดยโดย
แบบว่าเลือดในครั้งนะบ่ให้มันขาด คือแบบว่า
นึกว่าต้องการกรุ๊ปกรุ๊ปนั่นนะ
มันมีห้า มีห้าสิบถุงสิ
โดย
เขาออกมาถุงหนึ่งปุ๊บมันก็มันก็สิขาดสินะ
เอาเจ้าได้จ้ะ เจ้าคือผู้ชาย
บ่ยันเบิดข่อย
บ่แม่น
จ่อยครับเนาะ
บ่เกี่ยวอะไรว่าจันจ้อยบ่จ้อยก็ได้เบิดคันว่าสุขภาพเฮาหรือว่าอืมสุขภาพเฮาดีหรือว่าเลือดเฮาดีได้เบิดเลย
ถ้าว่าข้างมีเลือดแน่จักเนาะ โอ้ลองมึงเนาะพี่น้อง
โดย ลองเพิ่นก็ลองตรวจเลือดเฮาก่อนสิเด้
แม่นตรวจมื้อนั้นก็ผ่านอยู่
คืออยู่พุ่นน่ะ อยู่พุ่นแม่งเชื่อเคยไปรอบนึงบ่อยู่หยังนะจุฬาลงกรณ์นะอยู่ประเทศไทยนะพี่น้องเอ้ย
เลย
แม่นอยู่แบบว่าเพิ่นก็ตรวจเบิ่งเลือดเบิ่งยางเฮาก่อนว่าพร้อมให้ใช้งานหรือว่า
ตรวจตรวจก็ ผ่านอยู่มื้อนั้นก็
ผ่านหรือบ่สินะเนาะ
ตรวจเบิ่งโรคเบิ่งยางก็บ่ได้มีเนาะมื้อเซปูนน่ะแต่ว่า
อืม โดย
อ่ามันบ่ถือกับน้องงำเพิ่นซื่อๆมื้อนั้นพี่น้องก็เลย
แม่นแต่ว่าทางนี้นะแบบเลือดกรุ๊ปหยังเพิ่นก็รับเนาะเพราะว่าเพื่อคนไข้คนอื่น
รับ เอ่อเพื่อคนอื่น
โดย
ก็ จั่งว่ากันอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ
อื ม
หัดใส่อันหนึ่งลองมือก่อน เนาะเข็มที่สองนี่ต้องได้หาเลือดทดแทนเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
โดย โดยมาถึงก็ถามไถ่อาการน้องงำเพิ่นหลังจากมาพี่แล้วก็
ก็มื้อเพิ่นนอนเมื่อคืนนี่
ดิอืมคือว่าได้จะมาดึกเนาะ
แม่นมาฮอดปุ๊บแล้วก็เพิ่นก็
นอนเลยสรุปปิ้งเลยเพราะว่าเราเดินทางมาไกล
นอนมีแต่หา หากับข้าวกับน้ำหาซื้อ ส่งซื้อเสื้อพอดีแล้วมื้อนี้ว่าจันทร์สิไปซื้อเสื้อให้หมอน้อย
เออ
น้องของอ่า น้องทิงเนาะ
โดยไผมานำดาวแน่
มาเสื้อตัวเดียวตั้งแต่มื้อ
น้อง น้องทิ้งคือไผ
ไปพู้นผัวน้องงำเพิ่นน่ะนะ
เออน้องทิ้งว่าสิละ
เลย
โดยผัวเรามานำติ
ผัวมานำแหล้วเนาะ
อืม ลูกเลยค่ะลูกอยู่น้ำไผ
ลูกอยู่นำ
ได้เอาเปล่าบ่ข่อยก็ว่ายันนักยันเจ้าสิย่อ
พ่อเฒ่า
โอ้ลูกมาไกลลูกเนาะ
เดี๋ยวมาป้าลูกกับน้องชายเราผู้หนึงเนาะมากัน
โดย อืม
มาน้องงำแล้วก็น้องชายเรา
สามคนว่ามาพุ่น อ่าแจกเบิดบ่ของเบิดแล้วเนาะเพราะว่ารอบนี้หลายบ่หลายเนาะรอบนี้น้อยเดียวพี่น้องเอ้ย
เรียบร้อย บ่ได้มีหยังได
เอ้า น้องเชองงเลย น้องเชอ อีพ่อว่าบ่มีหยัง
บ่ได้มีไปเลยเด้อ
โอ้ยืนเว้ายืนอันจมอุ้มอยู่นี่นะนึกว่าเพิ่นมีของ
มีแต่เข่านี่แหละไม่ให้
โอ้เอาไปให้ห่าน
ไม่ให้หาน
เอาไปให้ห่านโดย เนาะพ่อบ่ได้หยังบ่ดีน่ะ
มีหยังเลยลูกเอ้ย
บ่มีหยังเลยโอ้ยพ่อบ่ได้หยังเลยแต่เก่าช่วงสิได้หน่อไม้แท้พ่อ
ออก ออกมาค่ำพี่น้องเอ้ยออกมาจากหมู่บ้านของน้องงำเพิ่นน่ะเพื่อหาสังกะสีหยังใส่แบบมันค่ำ
อื ม โดย
เบิดนำทาง่
แน ตาดำบ่ได้หน่อไม้ต้มถ่ากำลังสิอันจี้มักพริกถ่าอยู่เนาะเชอนึกว่าสิได้ต้มหน่อไม้
เนาะ กินแต่หน่อไม้หลายมันก็บ่ดีเนาะ
ตื่นเช้ามาไหนฮะเห็นพ่องงเลยตาดำบอกอีพ่ออีพ่อได้ละคืนน่ะ เมื่อนั้นคิดว่าพ่อเพิ่นสิไปคืนเดียวพี่น้องเนาะ
แม่
สรุปแล้วก็ต่ออีกคืนหนึ่งกลายเป็นสองคืนเนาะ
ว่าไปว่าสินอนคืนเดียวว่าสิมาโดด
<coughs> คืนที่สามมาฮอดเฮือน
เอ่อน้องงำเพิ่น บ่สบาย
อืมเนาะข่อยก็เห็นติดตามอยู่ในคลิปพี่น้องเอ้ยว่าอาการเราแย่ลงว่าซั่นเนาะก็เลยพากันอยู่ต่อเพิ่นว่า
กล้ามา ต้องหาปลูกตรงไหนเด้นี่เนาะ
เอาไว้ก่อนเดี๋ยวแมงเชื่อเสียลงทางหน้าไปตุ้ยเพื่อคันน้องซะ
นี่คันน้องชะเด้อ
โดย
ไป
ไว้ปลูกเลี้ยงป่ามาเอาทางไว้โอ้ยบ่ได้หยังบ่ดีนะลูก อู้บ่มีหยังได้บ่นำทางนะลูก บ่มีหยังบ่ โดย ตาดำแต่งตัวสิไปใช้สายสิไปใช้นี่สิไปใช้
มานี่เดี๋ยวพอไปล่างก่อนมันมัน
เออมันหมิ่นมาพี่มา มาพี่แมงเชยสิด่างมาพี่ลูกมาพี่ลงมาพี่ลูก หมิ่นหมิ่นโอ้ย หมิ่นเด้ มันยังใช้ได้กระปูวะพ่อ
นี่คือปู
เออ
ลืมมาให้นั่นว่า
อืม ฮะได้กระปูพ่อ เออขูดรถเด้อ คือบอนั่น
บิดอยู่แล้วเนาะ
บิดอยู่ คือบอล
เดี๋ยวเรา
ใหญ่อยู่บ่มันมีล้อบ่ โอ้ยมีสองถังน้องเชื่อก็คิดว่าน้องไม่เต็มถังแน่ๆเลยว่ะ บ่มีหยังพี่น้องเอ้ยผิดหวังรอบนี้ บ่จันมารอบนี้ผิดหวังแต่ดำว่ะ <laughs> เฮ้อเพิ่นน่ะ
น้ำล่างเด้อ
อืม โดยโดยได้สี่ดอกป้าหั่นละ
มีปลามาเถอะ
ของไผมีของไผในทางนี้
มีของลุงเฮิมหนึ่ง
ลุงเฮิมมันหนึ่งของเฮาหนึ่งบ่ผุ
มีของลุงเฮิม
ผุพังเบิดเลย
นะ
ใส่อันนั้นเนาะ
เออไปซะ
ไป
พากันออกกัน หาซื้อแนวกินก่อนสบัดนี้
โดยพี่น้องเลยเนาะ
เพิ่นบ่มีแนวกินหลายมื้อแล้วบ่ซั่น
พอบ่มีแนวกินมาให้ก็พากันมาซื้อแนวกินพอทางเปื้อนแมงเชื่อก็ออกไปบ่ได้ได้ฝนตก ตกอีบ่ทางนั้น
อ๋อโต้
ตกแห้งพี่น้องเลยเนาะ
ปานทั้งผ้าหัวพี่น้องเอ้ย
อ้าคือการสั่น นมกันเบิดแพมเพิร์สก็เบิดยาสีฟันเพิ่นก็เบิด
บ่
<laughs> พอไปสามมื้อนึงก็ได้เบิดแล้วแต่ได้ฮ่า เอ้ยแต่ดำนี่ไว้ล่างก่อนนะลูกไว้ล่างก่อน
บ่แล้ว อืม
ไปสะพ่อพาไปซื้อแนวกินแล้วก็ของใส่ก่อนพี่น้องเลยเนาะ
โดย โดยไปไปพี่น้องเอ้ย
เพราะว่า ไปค่ะขึ้นรถไปขึ้นรถไปไปคุยน้ำพออยู่เทิงรถกันเนาะสิเนาะให้พ่อเตรียมตัวกันไป ตัดภาพขึ้นมารถเลยพี่น้องไปใส่ ดินสิไปใส่ ฮะโอ้ยดีใจได้พี่น้องเอ้ยตาตีตาล้วนได้ได้ไปข้างนอก <laughs> จังแม่จังลูกได้ดีใจกันดีใจทั้งสองเลยวะ
น่ะ
โอ้เอ้ยบีเปิดห้านนะบ่เอ้ยบีนี่ เปิดห้านแล้ว
อ่าหันดีๆเพิ่นมีชื่อเด้
เอ้ยนี่พี่น้องเอ้ยมีซื้อแล้วอย่างก็บิวตี้ยินดีต้อนรับเนาะ
เออ
โอ้ของน้องเชอไม่ได้สิมาน้องเชอสั่งนะ
ชื่อเด้บาดนี้
น้องเชอลินช็อป
เอาไม่เป็นโสขีดเอาบ่เนาะ
เขียนไว้ก่อนว่าน้องเชอลินช็อปบ่ เห็นบ่ สั่งคือเอ้ยบิวตี้นี้มันจะงามเนาะเชอ ซอเขียนโดดบ่ แนวแนววินเทจโพดเลยเนาะเชอ
ขีดทันไพ่ขีดแล้วแล้ว
เออเออทางนี้เนี่ยพอดีทางเนาะเหมือนทางก่อนนะ ทางเข้าบ้านทางเฮือนเฮาน่ะพี่น้องไอ้ป๊อด รถพออยากค่ายดอก
มันคือการนี่
ทางออกมาบนในจังหน่อยคือดีอยู่ในนี้ระวังเด้อ
ว้าว
อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอเค พาตาดำออกมาซื้อของใช้รอบนี้เนาะ ก่อนพอสิมาลุยงานทางนี้ต่อเพราะว่าทางนี้ก็ แม่น้องเชอจัดของถ่าเพิ่นอยู่เนาะ
เออ
อ่ามีของ
หลายครอบครัวอยู่
โดยมีของจัดส่งอยู่
ก็ต้อง ไปเยี่ยมน้องงามพอดีพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้เจ้ายังสิออกไปเยี่ยมน้องงามอีกบ่
ต้องได้ไปเยี่ยมอยู่แล้วเนาะต้องไปซื้อ
อืม
ข้าวซื้อน้ำส่งลาวก็ไปจ่ายค่าหืดค่ายา
คือว่า คือว่าเราบ่ค่อยอยากมาบ่ล่ะพอตะกี้น่ะบ่เป็นได้
ส่วนหลายคน
ละ
ชนเผ่านี่เพิ่นจะบ่ค่อยอยากมา
อืมเป็นได้รอบนี้คือว่ามา
แต่ว่ารอบนี้เราบัด เราบัดเชื่อใจพวกเราแล้วนะ
เออแม่นเนาะ
ว่าพวกเรานั่น
ยันบ่ปะบ่ทิ่มแล้วสิเนาะ
ซอยและ ซอยเราแท้นะเนาะ
โดย
เอาเงินเอาคำให้เราแล้วเราก็เชื่อใจมาก
โอ
เพราะว่า
้ค่ะ
เมื่อก่อนเนาะ
อยากดีอยากเศร้าได้แล้วกันเนาะ
อ่า เมื่อก่อนนี่เพิ่นคำว่ามาแขวงนี่มันต้องใช้จ่ายหลาย
โอ้โดยเพิ่นก็บ่มั่นใจว่าค่าใช้จ่ายนี่สิเป็นของทางเฮาหรือทางเพิ่นสิติ
เออเราจันบ่มีเงินเนาะ
โอ้แม่นแม่น
ส่วนหลายบ่มีเงินแล้วครับมันไกล เนาะ
ดู
เพิ่นก็เลยส่วนหลายจะบ่ค่อยอยากมา มีแต่เมื่อแล้วก็รอความตายอยู่ที่บ้านเนาะ
มา อื ม
เพราะว่าเพิ่นก็อีกอย่างหนึ่งเพิ่นเชื่อเชื่อศาสนาเพิ่นถือ้ศาสนาผีเหยาแล้วก็คลำกินโน่นกินนี่เนาะ
ดู โอ โอ้โดย
เออ
เราคลำอยู่บ่เรากินดิ
อ่าแต่ก่อนน่ะน้องงำเพิ่นน่ะ ก็มันสิกำเริบแบบอาการหนักนะท่านท่านหมอใหญ่เพิ่นมาบอกเมื่อวานนี่เนาะ
ว่า
อ่าเราเป็นแรกๆนั่น อ่าเพิ่นสิเอาเราน่ะไปเหยา
โดย
ไปเหยาแล้วก็คลำของอยู่ของกินเนี่ยก็เฮ็ดให้
โดย
ขาดสารอาหาร ขาดสารอาหารหลายเพิ่นกำเริบเป็นหนัก
อืม โดย
เราจึงพากันมาหัวน้ำเศร้าเรา
โอ้
เพราะว่าเขตนั้นน่ะเพิ่นมีแต่ถือเหยาเหยาเอิ้นพ่อแม่พี่น้องเข้าใจอยู่บ่เหยา
โดยอ้าว จักได้เนาะขนาดแมงเชอยังแบบสลืมสลือ
เหยา แบบว่า ไปเป่าหั้นนะพี่น้องเอ้ยเป็นหมอผี
มันแม่นไปปัวนะ
ปัวแบบหมอผีหมอหมอเหยาเพิ่นเอิ้นเนาะ
โดย
เชื่อถือศาสนาผี
อืม โดยอะ
เลยมันเฮ็ดให้เราแบบการหนัก
อาการทรุดลงมานี่เนาะ
เออ
เพราะว่า
ปัวยากบัด
รอบแรกก็คือว่าดีขึ้นอะนะมารอบนี้ว่าอาการหนักกว่าซั่น
พืชยาที่แพทย์ที่หมอเพิ่นใช้ก็ระดับสากลคือกันนั่นแหละเนาะ
โดย
อ่ายาต้านซุ่มต้านเชื้อหยังมีเบิด
อื ม
เนาะแต่ว่า เราสิ ให้เรากินลงไปบัดมันก็ มัน
ร่างกายรับบ่ได้บ่
ร่างกาย บ่ดูดซึมอาหารแล้วนะ
โดย
มันอ่อนเพลียเลย ก็นานเซา
อืมโอ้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 พอเราจะพาลงคลองกันพี่น้อง <laughs> แล้วก็คือแม่เราจะเห็นในคลิปว่ามีน้องน้องอย่างอีกนะอาการหนักอยู่ในโรงพยาบาลคือกันบอก
น้อง น้องนำ
อืมน้ำซื้อคล้ายๆกันเนาะ
ใกล้กัน
โดยเราใช้นางนกนางนกนางนกอ๋อ
คนนั้นนั่นหนักหนักหนักแฮงเนาะ
โดย
อันบ่คำ
โอ
บ่ได้ตั้งเว้าขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ยเนาะอาจจะบ่รอดเนาะ
้ โอ้อาการหนักขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็เปอร์เซ็นต์ บ่รอดหลาย
ฝนสิลงเลย
ว่าแพทย์หมอเพิ่นก็บอกแล้วเนาะมันเป็นเป็น
บอกให้ทำใจสิบ่
เป็นตุ่มในคอหรือว่ามันเรื้อรังเป็นมะเร็งแล้ว
บอกให้ญาติทำใจ โอ้
คือว่าเฮาก็ได้แต่ช่วย ยื้อชีวิตเพิ่นไว้นั่นแหละ ยื้อชีวิตไว้ให้อยู่นานๆ
อืม โดยลูกเต้าเพิ่นก็มีลูกน้อยกันบ่
ลูกน้อยลูกสองคนสามคนบ่ลูกเรา
เออเนาะ แต่อีตุนพี่น้องเอ้ย
เอ้ย
เส้นแน่เนาะพญาโรคภัยไข้เจ็บบ่มีภัยอยากเป็นเนาะ
ไม่ได้แต่เพราะมัน บ่มี ใครอยากเป็น
โดยคันถือกับผู้ที่ ยากจนหรือบ่มีเงินมีคำในให้กระเต็กเนาะ รักษายากทางนั้นดำนาพี่น้องเอ้ย
นะ
คือจ้าใช่ลูกมื้อนี้ฝนสิลงหำลงหำอันหัวตะดำแล้ว ตะดำมาซื้อแนวกิน
มักปากเกี้ยงลูกก็ได้
โอ้ ยยิ้มไปเปื่อยพี่น้องเอ้ยว่าเป็นเป็นโอ้เรียนนมย่อยนะลูก
เอาเป็น
นมย่อยอะ
เอานี่จนขี้ข้านเว้าน้ำ
สีก็สีเข้มๆเลยนะพี่น้องใหญ่ขึ้นมาก็เข้มขึ้นเข้มขึ้น
เข้มคือแม่แหละ
<laughs> เข้มคือแม่คือพ่อเลยเนาะ
เนาะ
เนาะแต่จะเข้มกว่าเลย <laughs> โอ้ย สบายดีป้าดุงงามๆเลยลูกสบายดีป้าดุงงามๆเลย
ยัง ยังยังทัน
โอ้ยเห็นยังไงเลย
ยังทันได้ลอกคราบวะ
<laughs> ยามเลยชิลกลับจ้า โอ้ยสังดีสวัสดีจ้าอยู่ค่ะ สบายดี เอาไหนก็ นกมือสิเดี๋ยวมึง อ่ะใส่ใส่มือมือถึงยังมือถึงยังอ่ะปลาดุงเนี่ยไข่เป่า แทงนี่ข้างนี้ เนี่ยเจ็บป่ะ
เจ็บ
<laughs> ตารามสิไปซื้อหยัง ซื้อหยัง หืบอกปลาดุงด้วยซื้อหยัง
ซื้อของ
ซื้อลิ้นโอ
ซื้อของดิน้
ซื้อดินโอ้อิ่มนุ่มเลย มามามา
เดินเข้าไปเลย
ซื้อดินเพิ่นว่าตาดำ ไปเข้าไป
หมุน
เออเอ้าบ่เห็นเลย อ้าวจับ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 อยากนอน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  นอนก่อนหมู่ได้เพิ่นน่ะ นอนก่อนหมู่ตื่นน้ำหลังหมู่อีก ตาดำ กินข้าวเช้ากับหยังเด้มื้อนี้บ่ได้มีแนวกิน
เฟอร์บ่
กินเฟอเนาะบ่ได้กินแต่โดนแดดพี่น้องเอ้ย
อืม
อยากกินเฟออยู่ได
หลายคู่หลายคนก็แล้วให้แล้วหน้านำเนี่ยได้นี่เนาะ
โดยนะอ้ายน่ะป้าเฮาก็มาน่ะบ่แม่นป้านี่นะบ่แม่นป้าครีมนะป้าแนท เห็นบ่ซิ เราไปดูกาหน้าดินอยู่ได้มื้อน่ะ นี่นะ <laughs> มื้อนี้แขกนี่มีแต่แพ เก่าห้อยเก่า อ่ะเอาห้องเพลงไงป้าลุงฟังนะ E I E I O น่ะห้องไหนได้ ห้องไหนไหม อันนี้ก็แบ้แบ้เดี๋ยวเป็นห้องผู้เดียวเพิ่นห้องไอ้พอฟังนะ ห้องไอ้พอฟังด้วย
นะ
ไปไปฮอดตลาดได้พี่น้องเลยเนาะพากันซื้อข้าวซื้อของของอยู่ของกินแล้วก็ เมื่อให้พอเตรียมตัวออกไปวันนี้ยันสวยเลยเนาะ
เออ
เพราะว่ายันผ้าออกจากบ่มีไผไปน้ำบ่มันนี้หมู่บ่ได้ถาบ่ดุมเพิ่ม
ว่านี่แหละพี่น้องเนาะก็สิ ไปเดียวและกำลังกัน
เดี๋ยวบ่ แม่นบ่
หรือว่าทางเบาบุญสารวัตรบ่
อืมแม่นอยู่เนาะทางทางบ่บุญ
บุญสารวัตรเพิ่นก็ ไปนำเนาะ
โดย
ออกงานได้ว่าซั่น
เพิ่นออกงานแล้วเพิ่นเมื่อวานนี่เพิ่นก็พากันไปอพยพอยู่ของอยู่ห้องเพิ่นออกมาแล้วพี่น้องเอ้ยมาดำให้ดำหน้าซอยแม่ตุ้ยเต็มโตเพิ่นว่า
เออ
โดยแล้วก็ไปบางมื้อก็ไปน้ำลุงแน่เนาะ ไปน้ำลุงจันแน่บ่พ่อชื่อหยัง พ่อแรกมันบ่ได้ดอกพ่อชื่อหยังดอก ฮะลืมชื่อพ่อจังเลยบ่ ตาดำนี่เอ้า กินอ้วกไอ้หัวโดน ฟังได้บอกอีพ่อรู้เจ้าล่มบ่มันนั่นเจ้าไห้นี่แม่ไถนาน่ะเห็นบ่เห็นว่านั่งหัวอยู่แม่ไถนาอยู่บ่ <laughs> ไถนาบ่แต่อย่ากลัว มันนักเลยพอจะหากันเคยจับแล้วก็ลูกจอยแลนน้ำหลังอยู่ <laughs> เลยกำกับบอกว่าโอ้ไถนาครั้งแรกก็มีบริการคุ้มเนาะว่ะ <laughs> โดยเดี๋ยวหาซื้อแนวกินมาให้แม่ตุ้ยน้ำเด้อแม่ตุ้ยบ่มีแนวกินวานนี่ แม่ตุ้ย ชื่อหยังมาให้ตุ้ย เด้อลาปลาดุงก่อนนะลาปลาดุงแน่ เอาไว้ทุจ้าก่อน ใช้มามาอยู่ทางหน้าบ่ทุจ้าปลาดุงก่อนใช้เบิ่งมา นมมือน้ำดุกนมมือ นมมือทุช่างก็อยู่ทางหน้า ใช้ช่างใช้มานะวะพี่น้องเอ้ยเคยเห็นรูปมารูปสร้าง
เขียดเขียดเอ็ก
ว่าเป็นเป็น บัดเวลาเห็นว่าบ่ได้เว้านะฮะอ่ะทุจ้านมมือนมมือทุจ้าโดยตาดำลาป้าลุงเด้อ พ่อกับตาดำคลิปหน้า คลิปนี้ตาดำพากันไปซื้อของอยู่ของกินก่อน ป้าก็แล้วนาแล้วเมื่อวานนี่เนาะซ้ำมื้อนี้แหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเป็นมื้อ อ่าออกใหม่เนาะเมื่อวานนี่เป็นมื้อวันศีลดับ
เลย
ก็เลยบ่ได้ซ้ำ
โอ้ไวเนาะ
เลยเอาวานเอาลายดิ พอแค่กันสิได้เลยนะ อีกสองมื้อนี่ก็แล้วแล้วนี่
โอ้ ว่าเนาะไวแท้
เอา จะไปเบิ่งแน่เราไว้เด้เราเห็นเท่ากลางคืนพี่น้องเอ้ยพอปูลงเชิญน่ะพอว่าจันน่ะกลางคืนหมู่เรามาดินน้ำก็ใส่ชวนหมู่ลงไปเลย บ่ได้ยากแล้วว่ะ
ว่าเพิ่นบ้านเอาส่วนนี้
เพิ่นว่านเอาพร้อมโดยพี่น้องเอ้ย
หลายคน เฮ็ดแบบง่ายแน่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย
โดย ใครมีเงินก็ซื้อปุ๋ยใส่ก็งามเนาะคือหน้าแมงเชอร์นี่บ่ได้ใส่ก็เพราะว่าพี่น้องเอ้ยบ่ได้ถึงกับว่างามแล้วก็บ่ได้ถึงกับว่าขี้ร้าย
ตัวฟ้าฝน ถ้า ถ้าเราบ่ได้ใส่เลยนี่มันสิงามเด้
แม่นแม่น
ถ้าเราเคยใส่เทื่อหนึ่งแล้วเราบ่ใส่นี่
เดี๋ยวปีนึงเฮาบ่ใส่น่ะมันขี้ร้าย
แม่
โดยแม่น มันหัก บ้านเฮาก็แล้วแต่ตามมีตามเกิดเนาะ
มันเป็นน้ำดินเนาะ น้ำดิน ดินมันสิเสียเราใส่ปุ๋ยได้ก็ดินเสีย
โดยป้าสาราพี่ด้านน้องเนาะเพราะว่าไปหาซื้อของอยู่ของกินกันเด้อพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้กันนี่แหละให้พ่อน้องเชอเพิ่นทำหน้าที่เป็นพ่อบ้านพาออกมาข้างนอกพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย โดย
เดี๋ยวก็พากันกลับเข้าไปแล้วเนาะ โดยอาทุจ้าบ๊ายบายสบายดี
จ้าสบายดีเด้อพี่น้องเนาะ
โดยทุจ้าในบัดด้วยค่ะ ทุจ้าในสาวขี้เปียก ทุจ้า น้อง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 ปวดแขนนี่น้อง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 
นั่งดีๆรถแล่นอยู่ก็นั่ง
ทุจ้า โดีใจพี่น้องเอ้ยหัวกะสิยังยุ่งแล้วบ่ได้วีเลยเลยพี่น้องเอ้ยจับมัดเลย เนาะเข้าในเมืองบ่ต้องวีผมบ่ <laughs> บายบายไปเด้อบาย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 